สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่เกม Pokemon Fire Red อี พี ที่ ห้า นะฮะ ซึ่งในเกมเนี้ยเราจะตั้งกฎขึ้นมาอีกมากมายนะครับ ให้เกมมันยากขึ้นนะครับ จับโปเกมอนได้แค่ที่ละตัวใช่ไหมครับ แล้วก็หากโปเกมอนตายเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้งานซ้ำได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีกฎอีกนะครับ ก็คือจะไม่สามารถใช้ไอเทมในการต่อสู้ได้ แล้วก็การต่อสู้เนี่ยเราจะเก็บเลเวลห้ามเกินบอสคนต่อไปนะครับ ตอนนี้ทีมของเราก็จะมีดังนี้นะครับ มี Radiohead นะครับ เลเวล ยี่สิบหก นะครับ Lalizadon เลเวล ยี่สิบเจ็ด Taylor นะครับ เลเวล ยี่สิบสาม เอ ซี ดี ซี ยี่สิบห้า Megadeth ยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ย มันจะมีโปเกมอนหลาย ๆ ตัวในเมืองเนี้ยที่ผมยังไม่ได้ไปเอานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราแวบไปข้างหลังเมืองเนี่ย เราก็จะขึ้นไปชั้นบนได้นะครับ หลาย ๆ คนก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะไปเอาอะไรนะครับ นี่นะฮะ ในบ้านหลังเนี้ยเราก็จะได้โปเกมอนฟรีมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งก็คือ Eevee นั่นเองนะฮะ Eevee ผมตั้งชื่อว่า Adele แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู stat กันก่อนนะ Adele มีนิสัย Timid นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะ Adele เนี่ยผมก็ต้องการให้มันเป็นโปเกมอนไฟฟ้านะครับ เพราะโปเกมอนไฟฟ้าในเกมเนี้ยหาค่อนข้างยากนะครับที่เก่งๆ ซึ่ง Timid เนี่ยก็แปลว่ามันจะเพิ่ม speed นะครับ โดยการลดพลังโจมตีแบบธรรมดานะครับ ซึ่งก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าเป็นเอ่อนิสัยที่ดีทีเดียวเลย เดี๋ยวผมขอคุยกับคุณยายคนนี้นะครับ เราไม่ควรใช้เงินไปกับอย่างอื่นนะ เอานี่ไปแทนสิ เราก็จะได้ชามานะครับ ชาเนี่ยถ้าเราเอาไปให้ยามแต่ละพื้นที่นะครับ เขาก็จะปล่อยให้เราเดินเข้าเมืองได้อีกเมืองหนึ่งนะครับ ส่วนน้ำตรงนี้เนี่ยเรายังไม่ทำอะไรนะครับ มันมีโปเกมอนที่ผมอยากจะจับอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวไว้หลังๆเกมแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีดีกว่า ตอนนี้เป้าหมายหลักของผมคือ Route สิบหกนี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ใน อี พี ที่แล้วเราก็วืดการจับโปเกมอนไปแล้วนะครับ ทำให้เราไม่สามารถจับได้อีกนะครับ แต่ว่าในตอนนี้ผมก็จะมาสู้กับเทรนเนอร์ก่อน เลอาแอลเจ็ตมาท้าสู้นะ ส่ง Rapidash กับ Ninetales เลเวล ยี่สิบเก้า ครับ <laughs> คือเราเข้าเลเวลเกินเราไปเยอะมากเลยฮะ เอาเป็นว่า Radiohead เนี่ย น่าจะทำอะไรไม่ได้ ผมขอส่ง Megadeth ออกมาก่อนแล้วกัน ส่วน Lalizadon นะครับ ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เหมือนกัน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าโปเกมอนเราอะเลเวลเริ่มต่ำกว่าโปเกมอนคนอื่นๆแล้วนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นกฎอย่างหนึ่งที่มันทำให้มันยากขึ้นสำหรับเกมนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราอะไม่สามารถปั๊มเลเวลให้มันเกินกว่าหัวหน้ายิมได้ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่สามารถแบบมีโปเกมอนเลเวลสามสิบ สี่สิบ ได้นะครับ โปเกมอนเราตอนนี้ก็คือมากสูงสุดได้แค่ ยี่สิบเก้า เราก็ยังมีวิธีแบบพลิกแพลงนะครับ เอาชนะคู่แข่งได้อยู่ถึงเขาจะเลเวลมากกว่าก็ตาม อย่างแรกก็คือเอาโปเกมอนที่โกงกว่ามาสู้นั่นเองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้โปเกมอนธาตุน้ำนั่นแหละครับ เขาเป็นธาตุไฟแล้วก็ใช้ธาตุน้ำสู้ โอเคครับ ชนะแล้วครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับ โปเกมอนเขาเลเวลเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าเขาไม่ค่อยมีท่าอะไรอันตรายนะครับ ไอคนที่น่ากลัวจริงๆอ่ะคือพวกหัวหน้ายิมแล้วก็พวกคู่แข่งต่างๆนั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าเราไปตรงนี้ต่อเนี่ย เราก็จะสามารถ ไปสู่ด้านนี้ได้นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีไอเทมให้เรานั่นเองนะฮะ ไอเทมนี้เนี่ยบอกตามตรงครับตอนเด็กๆนี่ผมหาไม่เจอนะ ตอนผมอายุประมาณสิบขวบเล่นเกมนี้ครั้งแรกอะ อุ๊ย ให้ตายเถอะ นายเจอที่พักซ่อนเร้นของฉันแล้ว อย่าไปบอกใครนะ ฉันจะให้ไอเทมนี้กับนายแล้วกัน เราก็จะได้ เอช เอ็ม ศูนย์ สอง นะครับ ทำให้เราสามารถบินไปเมืองต่างๆได้นะฮะ เอช เอ็ม ศูนย์ สอง คือท่าบิน มันเป็นท่าที่สะดวกมากเลยนะ เอาไปใช้ให้มันมีประโยชน์ล่ะ คือ เอช เอ็ม ศูนย์ สอง เนี่ย ได้มาก็ดีนะครับ ปัญหาหลักของผมคือตอนนี้โปเกมอนนกผมตายหมดทุกตัวแล้วนะครับ ทำให้ผมไม่สามารถบินได้ ตอนนี้เราเอาอเดลไปเก็บนะครับ แล้วผมเอาโปเกมอนลิงเนี่ย Spice Girl ออกมาแล้ว ในที่ต่อไปเนี่ยเราจะไปสู้กับมินิบอสของในเมืองนี้นะครับ ซึ่งก็ผมจะใช้เกราโดสนะครับ ในการเก็บเลเวลแล้วกัน เพราะว่ามันยังเลเวลต่ำอยู่นะฮะ แต่เกราโดสเนี่ยเท่าที่ผมวางแผนไว้นะครับ น่าจะต้องใช้ระยะยาวหากเป็นไปได้ก็แบบอยากจะให้มันเก่งๆหน่อยนะครับ จะได้แบบทนทานหน่อย ใช้สู้กับใครจะได้ไม่ตายง่ายๆนะฮะ แก๊งร็อกเก็ตมาท้าสู้แล้ว ส่ง แรติเคต ออกมานะครับ เลเวล ยี่สิบ นะฮะ แรติเคต อย่างที่ทุกคนเห็นใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ เป็นโปเกมอนที่โจมตีแรงนะครับเนี่ย หลายๆคนดูถูก แต่ว่า เมกาเดธ เราทำให้มันกลัวได้ ขู่ได้นะฮะ ซึ่งก็ทำให้แปลว่ามันพลังโจมตีลดลงนั่นเอง อ่า แถมมันตีวืดอีก สู้แบตก็ไปแล้วนะฮะ เฮ้ย ที่ซ่อนของแก๊งร็อกเก็ตนะอาจจะถูกค้นพบได้นะ ฉันไปบอกหัวหน้าดีกว่า แล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ ถ้าเราคุยกับโปสเตอร์เนี่ย เราก็จะบอกว่า เฮ้ย มันมีสวิตช์อยู่ข้างหลังโปสเตอร์เนี่ย กดดูดีกว่า แล้วก็จะเข้าไปฐานลับของแก๊งร็อกเก็ตได้นั่นเอง แก๊งร็อกเก็ตเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องสู้เยอะก็ได้นะ เพราะว่า มันให้ experience ก็จริงครับ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยให้เงินเท่าไหร่ครับ ผมคิดว่าข้อดีของการสู้กับเทรนเนอร์คือเราได้เงินนะฮะ เพราะว่าถ้าเราอยากจะเก็บเลเวลเราไปเก็บเลเวลกับโปเกมอนป่าดีกว่า มัน safe กว่าเยอะเลยฮะ สู้กับโปเกมอนเทรนเนอร์พวกนี้ บางทีโชคดีโชคร้ายทำโปเกมอนเราตายนะฮะ ชนะแล้วได้เงินหกร้อยเนี่ยฮะ คือ ในตอนเนี้ยผมอยากได้เงินเยอะๆ แต่ว่าแบบเงินพวกนี้มันก็แบบทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราได้ไอเทมมานะครับ คือจริงๆในเกมนี้มันจะมีไอเทมที่ทำให้เราสามารถสู้กับเทรนเนอร์คนเดิมซ้ำไปซ้ำมาได้นะครับ ถือว่าเป็นวิธีเก็บเงินที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะฮะ แต่ว่าผมลืมหยิบมาระหว่างทางนะครับ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผม ถ้าผมกลับไปเอาเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนเห็นนะฮะว่าเอายังไง เฮ้ย นายเป็นใครอ่ะ มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ ส่ง ดราวซี่ออกมานะครับ โปเกมอนธาตุไซคิกนะฮะ พลังจิต โปเกมอนพลังจิตจะแพ้ธาตุมืดนะฮะ ธาตุ Dark นี่ครับ Super Effective แถม Flinch ด้วยครับ ทำให้เราเขาตีไม่ได้ เราก็อัดเขาอีกรอบเลย ดอซี่เป็นลมไปแล้วฮะ เฟน มาช็อป โปเกมอนธาตุต่อสู้นะครับ เราก็สู้ด้วยท่า Secret Power ไปเลย จะเรียนท่า Dragon Rage นะครับ ท่านี้จริงๆถือว่าดีมากตอนต้นเกมนะครับ แต่ว่านี่มันก็กลางๆเกมแล้วก็ใช้อะไรไม่ค่อยได้ แต่จริงๆก็ใช้ในการช่วยจับโปเกมอนก็ยังดีอยู่นะครับ อย่างน้อยที่สุดเลยเราก็มั่นใจว่าเราจะไม่ตีติดคริ <laughs> โปเกมอนจะได้ไม่ตาย ชนะแล้วนะฮะ คือเทเลอร์เนี่ยผมว่าผมจะไม่ใช้แล้วแหละ มันคงไม่ค่อยมีประโยชน์ในระยะยาวแล้วนะครับ ผมก็เก็บไว้ก่อน มันก็จะเหลือโปเกมอนอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวที่ผมต้องฝึกเลเวลนะครับ Spice Girl กับ Megadeth เนี่ยน่าจะเป็น ธีมหลักของเราในวันนี้นะครับ ผมจะลองปั้นสองตัวนี้ดูก่อน แต่ว่า Radiohead จริงๆก็ อยากจะฝึกนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าใช้ในแบบในเกมอย่างเงี้ยนะครับ ในสู้ในการสู้กับเทรนเนอร์เนี่ย เพราะว่ามันเปราะบางเหลือเกินครับ โดนอัดนิดๆหน่อยๆเนี่ย แบบต่อให้เป็นท่าที่ชนะทางเนี่ยก็ไม่ค่อยไหวอะฮะ ได้หิน Moonstone นะฮะ โปเกมอนที่ใช้ Moonstone แปลงร่างเราก็ไม่มีนะครับ ก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกัน ได้ X-Speed นะครับ เป็นไอเทมที่ทำให้เราเพิ่มความเร็วในระหว่าง battle ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ใช้ไอเทมในตอน battle นะครับ เราก็เลยจะไม่ได้ใช้กัน ที เอ็ม ที่สองนะครับ Taunt เป็นท่าที่ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถใช้ท่าอื่นนอกจากท่าโจมตีในการต่อสู้ได้นะครับ จริงๆ หลายๆคนแบบไม่ชอบใช้ท่าพวกนี้ในการเล่นเกมพวกนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเล่น nuzlocke เนี่ยในระหว่างที่แบบ มันแบบทุกท่ามันสามารถใช้ประยุกต์ได้หมดเลยนะครับ อ้าว ลิฟต์ใช้ไม่ได้เหรอ นายต้องมีกุญแจสิ ทีม Rocket มาท้าสู้นะครับ ส่ง Koffing ออกมา เราต่อยครับ Mega Punch นี่ขนาดเลเวลเราห่างกันนะครับ ตีทีนึงนี่ก็คือยังหายไปเกือบครึ่งหลอดเลยนะ ซูแบทโปเกมอนบินนะครับ ผมไม่สู้ดีกว่าครับ เปลี่ยนตัวหนีนะฮะ มีคนบอกว่า แบบขี้ขลาดไว้ก่อนนะครับ นี่พูดไม่ทันขาดคำ โยนหิน อ๋อ โยนหินพลาด อ่ะโยนหินพลาดอีกละโอ้ยไม่ทนละ อ่ะ ตาย ไม่นะ อุ้ยทำกุญแจตก ได้กุญแจมาแล้วครับ ต่อไปเนี่ยเราก็เอากุญแจไปใช้ที่ลิฟต์ครับ เราก็จะ เข้าถึงหัวหน้ามินิบอสที่นี่ได้แล้ว ฉันรู้จักนายอะนายเป็นคนทำแผนเราพังที่เมาส์มูนอะ ทีมร็อกเก็ตทาสู้ แซนชูนะครับ แซนชูเนี่ยหลายๆคนแบบเนื่องจากว่าผมไม่ได้เล่นโปเกมอนภาคเอ่อ Leaf Green นะครับ ผมก็เลยไม่ได้ใช้ แต่ว่าจริงๆถือเป็นโปเกมอนที่เก่งนะครับสำหรับการ nuzlocke มันแบบอึดมากเลยฮะ แล้วโปเกมอนธาตุดินเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็นธาตุแบบที่คนชอบใช้ฮะ อ้าวติดพิษด้วย เซ็งเลย กะจะเก็บเลเวลให้ Spice Girl สักหน่อย ชนะก็จริงครับ แต่โปเกมอนติดพิษรัวๆเลย ผมกลับไปฮีลก่อนดีกว่า เมื่อกี้เราชนะก็จริงครับ แต่โปเกมอนเราติดพิษรัวๆนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปฝึกโปเกมอนเรานิดนึงดีกว่านะครับ ผมอยากจะให้ Spice Girl แปลงร่างก่อน เฮ้ย นั่นน่ะ มันชานี่นา ดูน่าอร่อยนะ เอ้ย ได้นี่เหรอ โอเค กินได้ โอเค กุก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  โอเค นายผ่านไปเมืองต่อไปได้นะ ฉันจะแบ่งไอเนี้ยให้กับยามคนอื่นด้วย แล้วเราก็จะเข้าสู่เมืองนี้ได้นะครับ เมืองนี้ก็มีอีกหลายอีเวนท์ที่เราต้องเข้าไปสู้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ ก่อนอื่นผมจะไปฝึกโปเกมอนก่อนดีกว่า อ่า Spice Girl แปลงร่าง ยินดีด้วย Spice Girl กลายร่างแล้ว เรียนท่า ตอนนี้นะครับเราก็สามารถสู้กับมินิบอสตรงนี้ได้นะฮะ เออ ฉันก็ต้องยอมรับนะว่าฉันน่ะแปลกใจมากที่นายมาถึงที่ตรงนี้ได้นะ ทีม Rocket เนี่ยจับโปเกมอนมาจากทั่วโลกเลย มันเป็นเครื่องมือนะที่ใช้สำหรับการทำความชั่วร้าย ฉันน่ะเป็นหัวหน้า Giovanni เพื่อที่จะสั่งสอนนายอ่ะ นายจะต้องได้รับความเจ็บปวด Giovanni ทาสู้ Onix ครับ Megadeth เลเวลเขาใกล้กับเลเวลเราแล้วนะครับ เพราะว่าหัวหน้ายิมคนนี้มีโปเกมอนเลเวลสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เราใช้ Water Pulse ทีเดียวเนี่ยแหละฮะ วืบ ไรฮอร์นะครับ โปเกมอนธาตุดินและหินเหมือนกัน ก็ Water Pulse เหมือนกันนี่แหละครับ วืบ แคนแกสคานนะครับ โปเกมอนธาตุธรรมดา เลเวลยี่สิบเก้านะครับ ธาตุ normal มันเป็นโปเกมอนที่ตีแรงนะครับ ผมจริงๆผมคิดว่าผมก็ชนะได้แหละ แต่ว่าผมเอาตัวนี้มาดีกว่า พลังป้องกันเยอะดี นี่นะครับ อย่างแรกเลย โอ้มาใช้ท่าสายหางทำให้พลังป้องกันเราน้อยลงนะครับ เนื่องจากว่าพลังป้องกันน้อยแล้ว ผมไม่อยากเสี่ยง ผมจะไม่เสี่ยงอะไรทั้งนั้น <laughs> กับกับการสู้กับแคนแกสคาเลเวลยี่สิบเก้านะครับ เลเวลก็เยอะกว่าเราโจมตีก็แรง เราจะส่งเมกาเดธออกมาลดพลังโจมตีมันอีกนะครับ ทีนี้เขาจะตีเรามาเองนะครับ ด้วยเมกาพันช์นะครับ อ๋อไม่ใช่ แต่ผมก็จะใช้เมกาเดธเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ ลดพลังเขาสักสอง stage นะครับ นี่ครับ พอลดพลังเงี้ยสักสอง stage พลังเขาก็จะหายไปเกินครึ่งนะฮะ เราก็จะสามารถสู้กับเขาได้แล้ว ทีนี้เนี่ย เราก็จะส่ง Spice Girl ออกมา Spice Girl Karate Chop Super Effective กัด Karate Chop ชนะแล้วครับ ชนะหัวหน้าจิโอวานี่แล้ว เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อะ ฉันเห็นแล้วว่านายอะเลี้ยงโปเกมอนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่งเลยนะ เด็กอย่างนายเนี่ยไม่มีทางเข้าใจสิ่งที่ฉันอยากจะทำหรอก แต่ว่าฉันน่ะจะยอมก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะเจอกันอีกรอบแน่ๆ เราจะได้ Silph Scope นะครับ Silph Scope เนี่ยจะทำให้เราเห็นโปเกมอนผีได้นะครับ ทำให้เราสามารถเข้าสู่ part ต่อไปของเกมได้แล้วนั่นเอง โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่เมืองเซราดอนแล้วนะครับ ถ้าเราไปตรงนี้ครับ ที่เราเรียกว่าโปเกมอนทาวเวอร์เนี่ย เราก็จะสามารถเข้าสู่อีเวนต์ต่อไปได้แล้ว ในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเราสู้กับเพื่อนของเราที่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าโปเกมอนเขาอะเป็นโปเกมอนผีที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าตอนนี้ถ้าเรามี Silph Scope แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสู้ได้ ก่อนอื่นเลยเราก็มาจับโปเกมอนกันก่อนดีกว่าครับ โอเค โปเกมอนในที่นี้นะครับมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือแกสลี่นะฮะ เป็นโปเกมอนธาตุผีตัวเดียวในเกมเลยนะครับ ซึ่งโปเกมอนธาตุผีเนี่ยข้อได้เปรียบคือมันจะไม่ได้รับการโจมตีจากธาตุ normal แล้วก็ธาตุ fighting นะฮะ ก็ถือว่าเก่งพอสมควร แต่ว่ามันแปลงร่างด้วยการแบบ เอ่อ การ trade นะครับ เหมือนกับคาดาบราเราทำให้แบบมันก็แบบไม่ได้เก่งสุดๆ อย่างที่เราสามารถทำได้นะครับ ถ้าผมทำให้เกมนี้มัน trade ได้เนี่ย ผมก็จะได้โปเกมอนเทพๆมาหนึ่งตัวฟรีๆเลยด้วยซ้ำ โอเคครับ จับได้แล้ว pokemon แกสลี่โปเกมอนแก๊สมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ประกอบด้วยแก๊ส มันสามารถทำให้ช้างอินเดียเนี่ยล้มลงได้เลยนะ จริงๆแกสลี่ตัวเมียนะครับผมจะชอบตั้งชื่อว่า Lady Gengar นะฮะเพราะว่ามันคล้ายๆ Lady Gaga ถึงเราจะทำเกนก้าร่างสามไม่ได้เนี่ยเราก็ตั้งชื่อว่า Lady Gaga ไปก่อน โอเคทีเนี้ยขอกลับไป heal แล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นกันต่อนะคือจริงๆหลังจากเนี้ยเราจะไม่ได้เจอกับบอสใหญ่ไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับเหมือนกับว่าเลเวลต่อไปเนี่ยก็คือเลเวลสี่สิบสามนะครับของหัวหน้ายิม แต่ว่าเลเวลหัวหน้ารองลงมาเนี่ยก็คือประมาณสี่สิบนะฮะซึ่งผมก็จะเล็งเก็บเลเวลโปเกมอนไว้ประมาณเลเวลสี่สิบแล้วกันนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยโปเกมอนเขาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมอาจจะขอตัดไปเลยแล้วกันชั้นบนสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไอเทมก่อนนะ โอเค จงออกไปซะผู้บุกรุก ผีออกมาแล้ว กล้อง Silph Scope ทำให้เราเห็นโปเกมอนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยผีคือมาโรแว็กนะครับ เป็นโปเกมอนธาตุดินเลเวลสามสิบนะครับโปเกมอนตัวนี้เป็นโปเกมอนป่าที่เราไม่สามารถจับได้ อย่างแรกเลยครับเมกาเดธ ลบพลังโจมตีมันก่อน Headbutt ครับ เราใช้ Water Pulse ได้นะครับ โอเคครับ เราก็ใช้ Water Pulse ต่อไปครับจบแล้ว โปเกมอนผีเนี่ยมันคือแม่ของคิวโบนนะ มันถูกทำให้สงบลงแล้วไปสู่ภพต่อไปแล้ว ต่อไปเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ชั้นบนสุดนะครับซึ่งมันก็จะมีทีม Rocket อยู่เต็มเลยนะฮะเฮ้ยแกอยากได้อะไรอ่ะมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ ทีม Rocket ท้าสู้อีกแล้วส่งซูแบทมานะครับ เราก็ส่ง Radiohead ออกไป ไซบีม โอเคครับ ยอมแพ้แล้ว ฉันจะไม่ลืมสิ่งนี้เลย ต่อไป ไอ้ลุงแก่คนเนี้ยโผล่เข้ามาในฐานทัพลับของเราแล้วก็พูดเกี่ยวกับเรื่องของทีม Rocket เนี่ยกำลังรังแกโปเกมอนอ่อนแออยู่นะ เราเนี่ยพยายามคุยกันอยู่ ส่งคอฟฟิงออกมาครับ แต่ว่าคอฟฟิงก็แพ้โปเกมอนธาตุไซคิกนะครับก็จบเลย ทีเดียว ส่งรอซี่มาครับ แพ้ธาตุมืดนะฮะ ตีฟ อ๋อ ทำให้เราติดพิษ ชนะแล้วครับ ไม่เอาแล้ว โปเกมอนน่ะเป็นเครื่องมือสำหรับการสร้างเงินนะ ทำไมไม่ใช้มันล่ะ นายอ่ะออกห่างจากธุรกิจของเราไปเลย นายไม่สามารถช่วยใครได้หรอก หนูน้อย ทีมร็อกเก็ตท้าสู้ ส่งซูแบทออกมา เอ ซี ดี ซี โยนหิน เฮ้ย ทำไมเราเร็วกว่าซูแบทวะ หินอะไรเร็วกว่าค้างคาวเนาะ ส่งซูแบทออกมาอีก โยนหินอีก อ่าเนี่ยเขาเร็วกว่าเราละ อ่า ฟลินช์เลยนะครับ โจมตีเขาไม่ติดนะฮะ เราก็โยนหินไป ส่งรัตตาต้ามานะครับ แล้วเราใช้แมกนิจูดดีกว่า Hyper Fang นะครับ ท่าที่แรงมากๆ แต่ว่าทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราก้นหนา รัตตาต้าไปแล้วฮะ รัตติเคตนะครับ Quick Attack ครับ ลดไปสี่ Magnitude เจ็ดฮะ โอเค ชนะแล้วครับ อย่ามาหาเรื่องกับทีม Rocket นะ ขอบคุณมากนะ แต่ว่าฉันน่ะเลือกที่จะมาที่นี่ด้วยตัวเองเลยล่ะ ฉันน่ะพยายามจะมาทำให้แม่ของคิวโบนเนี่ยสงบลง แต่ว่ามันก็ไปภพต่อไปแล้วแหละ ฉันต้องขอบคุณนายมากนะที่มาช่วยเหลือฉันน่ะ มาที่บ้านเราดีกว่า อ่า นายเนี่ยได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะ แต่ว่าถ้านายไม่รักโปเกมอนนายก็อาจจะล้มเหลวได้ ไอ้นี่น่าจะช่วยนายได้โปเกฟลุตนะครับ เป็นไอเทมทำให้โปเกมอนเราตื่นนะฮะ ซึ่งไอเทมนี้นะครับก็จะทำให้เราสามารถจับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอฮีลแล้วผมก็จะขอย้ายเมืองกลับไปในที่เดิมอีกรอบนะครับ ในเมืองเซราดอนซิตี้เนี่ยไว้เจอกันครับ แวบ เอาละครับทุกคนเรากลับมาเมืองเซราดอนแล้วนะครับ ตอนเนี้ยผมก็ต้องไปสู้กับโปเกมอนตัวต่อไปนะครับ เป็นโปเกมอนที่มีเลเวลประมาณ สามสิบ เลยนะฮะ จริงๆหลายๆคนเนี่ย สำหรับการจับโปเกมอนตัวเนี้ยทำให้แบบโปเกมอนตัวเองตายเยอะนะครับ แต่ว่าผมก็เตรียมการมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อ้าวอยากใช้โปเกฟุตไหม เราเล่นโปเกฟุตแล้ว โปเกมอน Snorlax ตื่นแล้วมันโมโหอ่ะ โปเกมอน Snorlax โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเริ่มที่ Megadeth ก่อน เพราะว่าผมอยากจะให้ Intimidate นะครับ ลดพลังโจมตีของมัน Snorlax เนี่ยเป็นโปเกมอนที่อึดและถึกมากๆ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องค่อยๆตอดนะครับ เราต้องถ่วงเวลามันไว้นานๆนะครับ แล้วเราจะได้โยนบอลใส่มันได้เรื่อยๆ กรนนะฮะ กรนเนี่ยเป็นท่าที่ต้องหลับก่อนถึงจะใช้ได้ มันทำให้เราง่วงนอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนกลับมาเป็น Megadeth ใหม่อีกรอบ หลายๆคนอาจจะบอกว่าผมระวังเกินไปหรือเปล่า อย่าดูถูกนะครับ ใน Nuzlocke อื่นๆที่ผมเคยลองเล่นมาเนี่ย ผมทำโปเกมอนตายเพราะ Snorlax มาเยอะแล้วนะฮะ คือถ้าเราแบบถ้าเราไม่ตั้งใจเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยทำโปเกมอนตายได้หลายตัวเลยนะ เพราะมัวแต่อยากจะจับอยู่นะ มันทำให้หลับฟื้น เอช พี ตัวเองแล้วก็ตื่นขึ้นมาด้วยเบอร์รี่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตอนนี้มันแบบพลังโจมตีหายไปเยอะแล้วเหมือนกันนะฮะ เราก็ค่อยๆ นี่ครับ ขนาดหายไปนิดนึงแล้วเนี่ย ยังจะตีเราเยอะอยู่เลยเนี่ย ผมไม่สู้แล้ว ผมหนีกลับมาด้วย ผมกลัวอย่างเดียวคือมันตีติดครีครับ ตีติดครีแล้วพลังมันจะแบบแรงมาก เอะอะก็นอน เอะอะก็นอน ผมก็จะโยนบอลอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จนกว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง จับได้แล้วครับ จับได้แล้ว Snorlax เป็นของเรา ข้อมูลเก็บเข้าไปในโปเกเด็ก Snorlax โปเกมอนนอนหลับ มันอาจจะไม่ยอมพอใจจนกว่าจะได้กินอาหาร แปดร้อยแปดสิบ ปอนด์ทุกวันนะ แต่ว่าหลังจากที่มันกินเสร็จแล้วเนี่ย มันก็กลับไปนอนใหม่ คือโปเกมอนขี้เกียจนั่นเอง ตั้งชื่อว่าอะไรดี Pink Sweat นะครับ เราไม่สามารถใส่ตัวดอลลาร์ได้ ใส่ตัว เอส แทนก็ได้ครับ โอเคครับ ในที่สุดเราก็จับโปเกมอน Snorlax ได้แล้วเราก็ชนะบอสไปสองคนนะครับ วิดีโอนี้ผมก็ขอจบแค่นี้แล้วกัน ถ้าคุณชอบ อี พี นี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube ของผม แล้วมาเจอกันใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ